สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับน้องกิฟค่ะ วันนี้น้องกิฟมีสิ่งที่จะมารีวิวนะคะ ทุกคน น้องกิฟเลี้ยงสัตว์เอาไว้3ตัวค่ะ เป็นสัตว์ตัวเล็กน่ารักมากเลยนะคะ ทั้ง3ตัวนี้นะคะ จะเป็นอะไรกันตามน้องกิฟมาดูกันเลยค่ะ สำหรับตัวนี้ของเรานะคะ ก็น้องทาโร่สุดอ้วนของเรานั่นเองค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ และตัวที่2ของเรานะคะ ก็คือกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ เป็นตัวสีขาวค่ะ ชื่อว่าโมจินั่นเองนะคะ สำหรับตัวสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือชื่อว่าโยชิค่ะ โยชิของเราก็ตื่นแล้วนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกรงกันต่อนะคะ สำหรับกรงที่น้องกิฟใช้เลี้ยงนะคะ ก็จะเป็นกรงแบบซี่ลวดขนาด 60 เซนค่ะ และเดี๋ยวเราไปดูของข้างในกรงกันเลยนะคะ ตามมาเลย นี่นะคะทุกคน ข้างในของเราค่ะ ก็จะมีบ้านดินเผานะคะ แล้วก็มีจักรค่ะ จักรตัวนี้นะคะ จะขนาด 19 เซนค่ะ แล้วก็เราก็จะมีห้องน้ำให้กับน้องของเราด้วยนะคะ ห้องน้ำตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ หนูของเรานะคะ ที่ตื่นแล้วแล้วก็กำลังจะวิ่งเล่นอยู่ค่ะ ต่อมานะคะ แล้วก็มีของเล่นให้น้องเพิ่มค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นค่ะสำหรับให้น้องวิ่งขึ้นนะคะ วิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วเราก็จะมีที่หลบน้องอีกที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะทุกคน ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นอาหารของเรานะคะ อาหารของเราก็จะเป็น ตัวนี้เลยค่ะ เราจะใช้เป็นอาหารผสมตามเพจต่างๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเป็นที่รองกรงค่ะ มีที่รองกรงแล้วเราก็มีแผ่นเย็นด้วยนะคะ ไว้สำหรับคลายร้อนในหน้าร้อน ของน้องค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้หนูของเรากำลังกินข้าวอยู่ค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะมีขวดน้ำให้สำหรับน้อง1อันด้วยค่ะ ตอนนี้น้องก็กำลังเล่นทรายอยู่นะคะทุกคน ก็เป็นสัตว์สี่ขาตัวเล็กๆค่ะ ที่ว่าน้องมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องเข้าบ้านนอนแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็แกล้งกันนะคะ แล้วก็จะมีที่รับฟันให้กับสำหรับน้องด้วยค่ะ เราก็จะเลี้ยงแบบนี้เหมือนกัน3กรงเลยนะคะ ก็จะเป็นความซนของน้องๆนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสัตว์ตัวจิ๋วน่ารักน่ารักทั้ง3ตัวของน้องกิฟค่ะ วันนี้น้องกิฟก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ